ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาแนะนำโรงแรมนะครับ หรือว่าที่พักที่สบายนะครับ ช่วงบางพระบางแสนนะครับชลบุรีนะครับ เป็นที่พักที่ติดธรรมชาตินะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับผม นี่ครับคืออันนี้คือบริเวณโรงแรมนะครับ จะมีร้านอาหารคาเฟ่นะครับผมมูเก้นะครับผมมูเก้เดอะคาเฟ่แอนด์ อาร์ตสเปซนะครับผมอยู่ตรงด้านข้างเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ใครเดินทางมาก็อย่าลืมมาพักนะครับ ดื่มกาแฟจิบกาแฟหรือว่ามาพักที่โรงแรมนี้ก็ได้นะครับ รับรองสบายครับผม นี่คือทางเข้านะครับ บริเวณทางเข้าของโรงแรม Porestva นะครับผม นี่ครับเปิดประตูเข้ามาแล้วครับประตูเปิดอัตโนมัตินะครับผมนี่ครับก็จะเห็นภาพวาดนะครับ แล้วก็ศิลปะ ต่างๆนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ จากศิลปินแห่งชาตินะครับผมมารวบรวมไว้ที่ฝาผนังของโรงแรมนี้นะครับผม นะครับตรงนี้ก็คือจุดเช็คอินนะครับผม ราคาถูกนะครับสำหรับโรงแรมนี้นะครับเพื่อนๆครับ พนักงานก็ต้อนรับอย่างดีเลยนะครับผมพูดจาไพเราะบริการดีนะครับผมนี่ครับรูปภาพสวยๆนะครับ ก็จะติดเป็นระยะระยะทุกตารางเมตรเลยนะครับผม นี่ครับทางขึ้นลิฟต์ก็จะมีนะครับนี่ครับแล้วก็มีระนาดด้วยนะครับ เรียกว่าสวยงามครับนี่ครับระหว่างทางเดินก็จะมีรูปภาพนะครับผมติดที่ฝาผนังนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับผม แล้วก็มีห้องฟิตเนสนะครับ ออกกำลังกายมีสระน้ำนะครับผมนี่ครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับผม สวยงามมากนะครับสระน้ำก็มีนะครับ สระน้ำก็มีนะครับอยู่ด้านบนนะครับผม อันนี้คือห้องฟิตเนสนะครับ ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ภาพวาดนะครับเป็น ในหลวงนะครับ ภาพในหลวงกับคุณยายนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับผม อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ บริเวณชั้นหนึ่งนะครับ ภาพวาดนี้นะครับ ภาพนี้นะครับผม เป็นภาพจาก ศิลปินแห่งชาตินะครับ และก็ เรา ศิลปินหลายแขนงเลยนะครับผม หรือว่าจะขึ้นบันไดไปนะครับ แต่ละชั้นก็จะมีภาพวาดสวยๆแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้มาชมกันนะครับ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ พักอยู่ที่ชั้น 5 นะครับผมก็จะขึ้นลิฟต์ไปนะครับผม บริเวณพอออกจากลิฟต์มาก็จะเห็นเลยครับนี่ครับแต่ละชั้นก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยครับ อาจจะมีทั้งภาพวาดนะครับแล้วก็ ศิลปะต่างๆนะครับผม นี่ครับคือทางเดินนะครับแต่ละชั้นนะครับจะเป็นอย่างนี้ผมก็อยู่ชั้น5นะครับผมอาจจะมีทางบอกไปสระว่ายน้ำด้วยนะครับผม สระว่ายน้ำก็ไปทางนู้นนะครับ ขวามือนะครับนี่ก็จะเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ทำจาก เส้นไหมนะครับผมนี่ครับสวยจริงๆเลยนะครับผม นี่คือภาพเขียนนะครับผม นะครับผม สะอาดนะครับโรงแรมนี้แล้วก็พักผ่อนได้อย่างสบายครับเงียบสงบเลยนะครับผม และที่สำคัญคือความปลอดภัยด้วยนะครับผมแต่ละชั้นก็จะมีถังดับเพลิงนะครับและก็ใช้คีย์การ์ดนะครับแต่ละห้องครับผมถ้าปิดประตูไม่สนิทสัญญาณประตูก็จะดังนะครับแล้วพนักงานก็จะมาหานะครับมาสอบถามว่าเกิดเหตุอะไรนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ห้อง ริมซ้ายนี่นะครับ501นะครับใช้คีย์การ์ดนะครับแตะคีย์การ์ดแล้วก็เปิดเข้ามานะครับก็จะเห็นห้องแล้วนะครับนี่ครับ เปิดไฟให้เพื่อนได้เห็นนะครับผมมีแอร์นะครับเย็นสบายนะครับเย็นฉ่ำแล้วก็มี ตู้เสื้อผ้านะครับมีไม้แขวนให้นะครับผมนะครับแล้วก็มีไดร์เป่าผมนะครับสุภาพสตรีสุภาพบุรุษนะครับ แล้วก็มีน้ำแร่ให้2ขวดนะครับผมน้ำแร่ให้2ขวดนะครับผม แล้วก็มีทีวีจอแบนมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มีกระดาษทิชชู่อย่างดีให้นะครับแล้วก็มีกาแฟแล้วก็ชาให้นะครับผมแล้วก็กระติกน้ำร้อนนะครับผม ที่เห็นก็จะมีน้ำแร่นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตู้เย็นนะครับสำหรับแช่น้ำแช่ไวน์นะครับว่ากันไปนะครับผม แช่ของกินอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ห้องก็ มีทั้งขนาดที่ผมมาพักแล้วก็ขนาดครอบครัว ก็ขนาดครอบครัวก็จะใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็จะมี อ่างอาบน้ำให้ด้วยนะครับผมนี่ก็คือผ้าเช็ดตัวและก็ผ้าขนหนูสำหรับเช็ดหน้านะครับผม นะครับ คนละชุดนะครับผมเตียงนอน6ฟุตนะครับนุ่มนะครับนุ่มสบายมีผ้าห่มมีหมอนนะครับหมอนให้4ใบนะครับเรียกว่าชอบเลยนะครับผมมีหมอนเยอะๆนะครับแล้วก็นุ่มสะอาดนะครับผม นะครับ ที่นี่ก็จะเน้นเรื่องความสะอาดความปลอดภัยนะครับผม ครับเปิดม่านมาตรงระเบียงก็คือที่นี่คือด้านหน้านะครับ ที่มองไปก็จะเห็นเป็นถนนสุขุมวิทนะครับทางที่จะเข้ามาทางโรงแรมนะครับผมนี่คือภายในห้องน้ำนะครับห้องน้ำกว้างใหญ่สะอาดนะครับผมมีอ่างล้างหน้านะครับมีน้ำอุ่นให้อาบน้ำอุ่นน้ำเย็นมี สบู่ล้างมือนะครับแล้วก็ cotton bud นะครับแล้วก็หมวกคลุมผมสำหรับสุภาพสตรีนะครับผม แล้วก็จะมีเจลอาบน้ำนะครับแชมพูสระผมหอมนะครับที่นี่นะครับแล้วห้องน้ำก็จะมีส่วนอาบน้ำที่แยกระดับนะครับผมเรียกว่าแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับผม แล้วก็ชักโครกนะครับสบายนะครับผมเพื่อนครับสะอาดนะครับผมนี่ครับก็รีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม เน้นเรื่องความสะอาดนะครับสำหรับโรงแรมนี้นะครับเข้าห้องมาก็หอมเลยนะครับผม ครับแม่บ้านก็พูดจาไพเราะนะครับ นี่ครับมีสบู่นะครับแล้วก็มี cotton bud แล้วมีหมวก คลุมผมสำหรับสุภาพสตรีนะครับ วางไว้ตรงอ่างล้างหน้านี่นะครับผม แล้วก็จะมีโรงแรมนี้ก็จะมีคาเฟ่นะครับผมชื่อว่า มูเก้เดอคาเฟ่แอนด์อาร์ตสเปซนะครับผมนี่ผมก็มาลงมาทานแล้วนะครับอร่อยจริงๆนะครับการันตีความอร่อยนะครับผมแล้วก็ โอโถนะครับแล้วด้านนอกก็จะมี สวนนะครับ จำลองเหมือนป่าธรรมชาตินะครับป่าหิมพานต์เลยครับมีน้ำตกให้ด้วยครับมีน้ำตกให้สดชื่นนะครับผม ครับนั่งจิบกาแฟนะครับผมไปเรื่อยๆครับอาหารที่นี่ก็มีเป็นเซตก็มีหรือว่าจะสั่งเป็นจานเดี่ยวๆก็มีนะครับผม ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับมาพาครอบครัวมานะครับหรือว่าคู่รัก เพื่อนรักหรือว่ามาคนเดียวก็ได้นะครับหรือว่าเป็นนักธุรกิจก็มาได้นะครับพักผ่อนสบายนะครับผม อาหารอร่อยกาแฟอร่อยเค้กอร่อยนะครับสำหรับที่นี่นะครับเซตนี้ก็ จะมีทั้งหมด 3 อย่างนะครับกับข้าวแล้วก็ข้าวสวยให้2จานนะครับผมแล้วก็มี กาแฟสั่งต่างหากนะครับเค้กสั่งต่างหาก เครื่องดื่มที่นี่อร่อยนะครับเค้กก็นิ่มอร่อยมากๆเลยครับต้องซื้อกลับบ้านมาอีก2ชิ้นเลยนะครับผม <laughs> นะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับเวลาผ่านมา ชลบุรีนะครับ แวะบางพระ ก็อย่าลืมมาที่โรงแรม Porestva นะครับผมนี่ครับข้าวผัดปลาอินทรีเค็มนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ข้าวหน้าปลาทูแกะนะครับแล้วก็มีไข่ต้มพริกน้ำปลามะนาวมีผักให้ด้วยนะครับผม เรียกว่าอาหารการกินที่นี่นะครับคัดสรร วัตถุดิบที่มีคุณภาพมาให้แก่ลูกค้าเลยนะครับผม นอนพักก็สบายนะครับเงียบสงบนะครับผม นะครับนี่คือถ่ายจากโรงแรมนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมอันนี้คือถ่ายในห้องนอนนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจต้อม ชาแนล 53 ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ